เบสจัดงานฉลองวันเกิดให้น้องชาย ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสวยมากความสามารถที่เริ่มมีงานในวงการมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับสาวเบสลักวนีคำสิงห์ลูกของอดีตนักมวยชื่อดังอย่างสมรักคำสิงห์ที่ปัจจุบันเธอยังมีผลงานถ่ายโฆษณาและอื่นๆตามมาอีกเพียบในวงการบันเทิง นอกจากนี้เธอยังเป็นยูทูบเบอร์เจ้าของช่องคำสิงห์แฟมิลี่โดยคอนเทนต์ของช่องนั้นเจ้าตัวได้ถ่ายทอดเรื่องราวของครอบครัว ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจริง และกิจกรรมต่างๆให้แฟนๆได้ชมกันอยู่ตลอด ซึ่งบางคอนเทนต์อาจจะมีซ้ำคนอื่นๆบ้าง แต่ก็พยายามฉีกให้แตกต่าง หาจุดเด่นของคอนเทนต์นั้นๆ โดยหลักแล้วเนื้อหาของช่องเจ้าตัวจะเป็นคนคิด และลงมือทำเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการคิดคอนเทนต์ คอนเซปต์ต่างๆ การถ่ายรวมไปถึงการตัดต่อ เพื่อให้ได้ภาพออกมาอย่างที่ตัวเองต้องการ จนได้คลิปที่สมบูรณ์แบบที่เป็นสไตล์ของตัวเองที่ไม่ซ้ำทางใคร จนทำให้สาวเบสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทางด้านน้องชายอย่างโบ๊ทภูวรักษ์ยังมีส่วนช่วยพี่สาวด้วย ล่าสุดเบสได้จัดงานวันเกิดให้กับน้องชายพร้อมของขวัญของแบรนด์เนมและเงินสดมอบให้เป็นของขวัญในวันเกิด พร้อมลงแคปชั่นว่าขอให้ปังขอให้ดัง ขอให้จึ้งจุ๊บจุ๊บงานนี้ต้องบอกว่าน้องชายยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆ